สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดี พบกันสวัสดีกันตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ไชยาสิพาพี่น้องไปยามแยงเด้อ มาฮอดไฮ่ฮอดนาแล้วพี่น้อง เพราะว่านาน่ะติดบ้าน นาสนบ้านเลย นี่อุปกรณ์ยายาก็ยัง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิมานบ่มื้อนี้ สิฮอดแยงแล้ว พี่น้องมึงบรรยากาศ ตอนเช้าๆพี่น้อง <coughs> ตอนเช้าๆ อากาศดีดีบ้านนอกบ้านนา นาอยู่ส่วนบ้านพี่น้องเอ้ยนายายา สิพาพี่น้องมายามแยงเด้อมื้อนี้ ว่าสิหมานบ่ ฮอดแล้วฮอดแล้ว โอ้ถึงฟ้าก็ยังมืดขนาดมื้อนี้ พี่น้องดูสิสงสัยสิเทลงอีกมื้อนี้ สงสัยจะเทลงอีกแล้ว ได้ปลาอยู่บ่ลุง บ่ได้เนาะ อุ้ยนกกับพี่น้องพุ่นนะ บินเซินหากินปลาอยู่ นี่ฮอดแล้ว แย่งแรกที่จะใส่ใส่ไว้ ปลาหมักหอยพี่น้อง หมักหอยหมักหอย หมักหอย มันเป็นมีแต่หมักหอยบ่พี่น้อง ฮอดแล้ว คือมิจิลีคือบ่มีหยังแท้ทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งแย่งนั่นก่อน เพราะมีสองแย่ง ปลาหอย ตาไซหรือไผ่น้องมาเท สงสัยเอาขึ้นจากแง่งนี่แล้วเทนี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าตาไซก่อนจะไปตลาดประมาณตีหนึ่งกว่าเราออกมายามอยู่คืนนี้ เราออกมายามก่อนไปตลาด ไปเบิ่งแย่งนั่นพี่น้อง เมื่อวานนี้หันได้อยู่ ได้ปลาซิว ปลาขาวน้อย ได้มกอยู่วานนี่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ไปลุ้นนำกันเด้อ ว่าสิมีปลาบ่ หรือว่าจะมีแต่หอยเชอรี่ เบิ่งสระยายากับน้ำเต็มเบิดเลย น้ำล้นสระแล้ว สระใหญ่สระน้อยก็ล้นเบิดเลยพี่น้อง เมื่อวานนี่ตกเบิดมือเลย น้ำล้นสระเลย เดี๋ยวสิฮอดแล้วทุกคน มาลุ้นนำกันเด้อ ว่าสิหมานบ่ บ่แม่นหมานหอยเชอรี่บ่พี่น้อง ถึงแล้ว ถึงแล้วทุกคน มีอะไรไหม มีอะไรไหม ชิบ มีอย่างอยู่บ่พี่น้อง ชิบ พี่น้องไล่ตาหน่อยเด้อ เอ้า ปลาพี่น้องมันคือบลงแย่งคอย เต้นไปแล้ว เนี่ย โอ้ นกพี่น้อง นก นก นกมาจอบกินปลาหน้าแย่งคอยนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องว่าจะมีไหม นี่พี่น้องใส่กระยางเรียบร้อยแล้ว โอ้คักคักพี่น้องมีแต่ปลาน้อยปลาไปมกเนาะ มีแต่ปลาหมก บ่มีปลาใหญ่พี่น้องอีมันนี่บ่ได้ นี่ ใส่ไว้อีกเรียบร้อย น้ำก็บ่ค่อยหลายพี่น้องเอ้ย พี่ปลาอยู่ให้นาพี่นะ เดี๋ยวไปรุ่นแย่งที่สองว่าจะหมานบ่ อู้ป่าพี่น้องได้ยินเสียงปลาบ้อนบ่ หน้าแย่งยายาพุ่นนะ โอ้นกกระเซินเนี่ย เซินหากินปลา นกก็มีความสุข ไปรุ่นแย่งนั่นน้ำกันพี่น้องว่าสิหมานบ่ ไปเลยไปเลย หนักจังเลยหนักหมักหอยพี่น้องเอ้ย เมื่อนักปลาหรอกนักหอย ชึบโอ้ตายก็ตาย โอ้ตายก็ตาย อึ๊บ เบิ่งแย่งนั่นว่าสิมานบ่ ชมนำกัน ไอ้จ้อยได้ปลามุกอยู่บ่
ฮะ
ได้ปลาซิวมุกอยู่บ่
บ่ได้มีแห้งได้เช้าใส่ตะลอบรอบนั้นได้อยู่ลุงเล่าให้มุกอยู่วานนี่ก็
เดี๋ยว บ่เออได้สิบอก
ดีก็บ่ใส่ไว้ดูเฮ้ยพอได้กินอยู่นั่นนี่แหละ
บ่โอ้เดี๋ยวสิบอกพี่นางดวนมาเอาซะ
เอาก็ใส่รอบมันแต่ปลาเค็งปลาเคราะห์ได้อยู่มันก็เลยไปตลาดอยู่มื้อนี้แก
เดี๋ยว เออแต่ว่าปลาน้อยบ่ได้ใส่แง่งเนาะ
บ่ได้หลาย ใส่มันก็บ่ทึกมันมันมันรู้แต่บ่งลงแต่เฮามันเล่นน้ำซื่อๆมันยากหลาย
เออเออ แม่นแม่น เออ
กากันน้ำได้เฮา รักษาธรรมชาติ
มาลุ้นแย่งนี่พี่น้องว่าสิถึกบ่ ยายาไม่ได้ปลาใหญ่หรอกได้แต่ปลาหมก เดี๋ยวสิโทรให้เมียเล่ามาเอาไปมกปลาขาว ปลาขาวมนน้อย ยายจอดมอเตอร์ไซค์ไว้พุ่นพี่น้อง ถ้าบ่จอดไว้ก็ถ่ายบ่ได้ทางกับเบิ่งนั่นนะ ทางเละ ฝั่งนี้ทางเละฝั่งนั้นนั่นเป็นทางอันนั้นอยู่ ฝั่งนั้นเป็นทาง ปูนอยู่พี่น้องแต่ว่าฝั่งนี้ ยังเละอยู่ ถ่ายคลิป ถือโทรศัพท์บ่ได้ก็เลยจอด มอไซค์ไว้พุ่น เดี๋ยวมาลุ้น มาลุ้นแย่งนี่ว่าสิได้บ่พี่น้อง แย่งนี้ได้บ่ มาลุ้นนำกันว่ามีหยังบ่ ไม่ใช่มีแต่หอยบ่แห้งนี่พี่น้องเอ้ย คืออยู่บ่น้อ ฮะ บ่มีแต่ปลาน้อย เมื่อวานน้ำขึ้นมาหดพี่ได้พี่น้อง เมื่อวานขึ้นมาหดพี่เลยแต่ใส่แล้วเลย กั้นไว้หดพี่ น้ำหลายวานนี่ แต่วันนี้น้ำลดแล้วเดี๋ยวจะยามบึ่งว่าสิได้บ่ โอ้ยมีแต่หมังหอยน้อยของของเจ้าได้อยู่ <laughs> มานแต่หมังหอย มาเบิ่งพี่น้องว่าสิมีหยังบ่บ่แม่นมีแต่บังหอยบ่ แยงนี่หมานแต่บังหอยพี่น้องจ้า ให้พี่น้องเบิ่ง <coughs> มีแต่หอยเชอรี่ มีแต่หอยเชอรี่เลย มีปลาพอสิบตัวอยู่บ่กับมีกระปูหนึ่งตัวพี่น้อง โอ้โหเนาะ มันเลยพี่น้องเอ้ย ยาเสร็จอะไรเนาะบาทนี้คือ สิรวมกันเลยบ่ คือมีแต่หอยใช่พี่น้อง ก็จะเทรวมกันเลยแหละ เทรวมกันเลยพี่น้อง แล้วค่อยไปเลือกเอาอยู่เฮือน แย่งนี่คือประมาณแท้เนาะแย่งนี่เนาะ